ไอ้ที่ใส่ล้อนี่อันเดียวพอปะ
เผื่อไว้ก็ได้พี่เผื่อหายพี่เราเอาไปหลายอันเนี่ย โอเคพี่จะออกรถแล้วนะ
เอาหนึ่ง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 
โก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 
เอา เออ
ออกไปทางไหนขวาซ้าย
ขวาสิ
ขวา
ไปขวา ทางนี้จริงเหรอ นะใจ โอ้โหเพลง
ต้องไปอย่างนั้นแหละ
โอเค โอเคจะไปด้วยความเร็วแสง ไม่ต้องห่วงพี่ไปกับคนที่ขับรถชำนาญเนี่ยเกมมันจะเร็วอยู่แล้วมันจะไม่กินเวลาเยอะ
<laughs>
โอ้
ระวังล่วงนะพี่
จะพุ่งออกจากรถ
แต่เวลารถขยับพวกพี่นั่งเก้าอี้กันนะถ้าพี่นั่งเก้าอี้ตัวพี่เอาปลิวออกจากรถเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ผมเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน
เดี๋ยวพี่ทางไหนอะ
ต้องออกขวานี่
ขวาโอเคขวา
ขวาขวา
ว่า
เดี๋ยวเกมบักเหรอ
เดี๋ยว ข้างหลังเป็นอะไรกันข้างหลังฮัลโหล
เห็นไหมเกมมันบั๊ก
ช่วยด้วย
ไหนครับ navigator เรามาถูกทางใช่ไหม
ใช่ครับเลาะไปเลยครับว่าเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีทางเดินหักออกซ้ายข้างในปะ
มาแล้ว let's go
เกียร์สองขึ้นเขาฮึบ เฮ้ย ดูราบรื่นดีดูไม่มีปัญหาอะไรเกียร์สาม
เดี๋ยวต้องขึ้นเขาข้างหน้าดิ
เกียร์สองพอ
หักซ้ายอ่ะ
ซ้าย โอ้โหหักขนาดนี้ หักเยอะไหมอะโก้ดูข้างบนพี่หน่อยหักเยอะป่ะ
ไปเลย
เยอะ เยอะมาก
โอ้โห พี่ผมจะหัก
เฮ้ยโก้ไปเกี่ยว
เดี๋ยว
นั่นดิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องเกี่ยวจะไม่เสียเวลาเยอะ โก้ดูแค่ข้างหลังพอ
จะลดแล้ว
โอเคจะหล่นแล้ว
เฮ้ยหลายปะ
ใจเย็น
โอเค ปลอดภัย let's go
พี่มันทางตันไหมเนี่ย
ตันปะเนี่ย
ไม่หรอกมั้งเราจะมีเลี้ยวขวาแหละ
ไม่ตันไม่ตัน
อ๋อ
เฮ้ เอ้ยทางเป็นมิตรดีรอบนี้ โอ้พี่
สักพัก
อย่าทัก
ผมชำนาญการผมขับรถแบบเผื่อๆเฮ้ย
ลงมา
โอ้
อะไรพี่
นี่ไง
นิดหน่อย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 
กระจกหายไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวชนขวาทำไมกระจกเอ้ยชนซ้ายทำไมกระจกขวาหายอ่ะ
กระแทกไง
เอ้ยทางไหนนะพี่ ไหนคนดูอยู่ข้างบนดูทางหน่อยครับซ้ายไปเดี๋ยวซ้ายมันไม่มีทางไปใช่ปะ
แวะแวะ แวะแวะเก็บอะไรแป๊บนึง
เอามีอ๋อมีอะไรด้วยเหรอ
อ่าแวะครับ
โอเคโอเครอ คือมายังโอเคพี่ไปนะปิดประตูปิดประตู
ไม่อยากอยู่ข้างหลังอยากอยู่ในรถ
อยากอยู่ข้างบนเหรอ
เนี่ยครับ
นั่นสิ
เอสครับ
โค้งเอสรับทราบ สบายสบายพี่สบายสบาย ผมเคยขับรถกระบะมาแล้ว
นี่มันไม่ใช่รถกระบะเลย
ก็ไปถึงแบบรถทรงยาวไงมันต้องเวลาเลี้ยวมันต้องเผื่อ รถมันยาว
เออแป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจว่ามันลึกขนาดไหนวะตรงเนี้ย ทางลาดอ่ะ
มันตันมันเดี๋ยวพี่อ๋อหักขวาหักขวา
โอ้เดี๋ยว
ขวาขวา
พี่ฟ้าดูอยู่ คงจะไม่พ้นแหละต้องถอยหลัง
โอ้
โอ้โห
ต้องขึ้น
อะไรพี่อย่าเสียงอันนี้ผมไม่เห็นน้องไม่พูดแล้วนะ
นี่ขึ้นหินทางนี้ทางซ้าย ชิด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 ซ้ายน้อง
ไป
หินเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้พี่รถมันขึ้นได้จริงเหรอ
น่าจะได้อยู่แต่ว่าชิดซ้ายไว้อะ
ได้ ได้ได้ได้ ว้างู ไม่ไอไอ เออ
เอาไปไหนต่อพี่
เออมันมีหมุดอะมันมีหมุดสามอันอะออกซ้ายออกซ้าย
แกเก็บหมุดเข้ารถพี่หมุดข้างๆเอาขึ้นรถไปหมุด
มันงูมันเฝ้าอยู่นี่ข้างหลังนี่อะ
แต่ว่ามันแคบมากเลยอะเนาะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมล้อไป
เนี่ยงูเห็นไหมงูไหมงูน่ะงูอะ
ผมเห็นพี่ผมเห็น
ไม่ได้ล้ออะไร
ไป
ไม่เอ้ย
อย่าเพิ่งร้องเลยพี่อย่าเพิ่งร้องไปเก็บก่อน
เฮ้ยไม่ เก็บไงเก็บไงเก็บไงอะ
แล้วพี่ก็โยนมาโยนมาเบาโยนมาหาผมอยู่ตรงนั้นแหละโยนมา
ก็
กด
โยนไงวะ
Q ค้างกด Q ค้าง Angry Bird อะพี่เคยเล่นไหม Angry Bird อะ กะแรงเอา โยนมา พี่แรงไป
เฮ้ย
แรงไปอันนั้นอะ เอาโยนมา อันนี้ก็เบาไปพี่
ไม่ใช่ใส่กู เออ
ใช้โค้งหน่อยอะเออหักนิดนึงหักแล้วก็
หักซ้าย
เอาอีกไหม
ก็น่าจะได้นะ ก็ได้นะจะได้นะ เออ เออเอาเลยเออเอาไอ้ที่เอาเลยเอา ได้แล้วเนี่ย ช่างหัวไม้มันเถอะ เออยาวลงไปเลยน่าจะได้อยู่
ไปต่อไปครับทุกคนไปขึ้นมาให้ผมขับไปเลย
เออ
พี่ผมขับรถตู้หรือรถวิบากกันเนี่ยพี่ โอ้
ก็
โอ้ยอย่างกับบิ๊กฟุต เดี๋ยวพี่ตามแผนที่ไปงี้จริงเหรอ
โอ้ ไม่รู้
อืม
ใจนำพา อันนี้แบบ เฮ้ย ค่อย
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหินมันโยกได้ด้วยเดี๋ยว
ๆได้
โอ้ย
เฮ้ย แปลกๆเห็นอะไรนี่
โอเค
เดี๋ยวมันใช่ทางรถวิ่งจริงเหรอ
มาเลยมาเลยต่อทางให้แล้วมาเลย
ใช่
พี่ ไอเสาเชิดสิงโตข้างหน้าเสาตุ้งแช่รถมันไม่น่าจะข้ามได้นะพี่ เอาหน้าลงกันนะ
แป๊บนึง
ฮึบ
จะลงเลยเหรอ
รถจะไม่พังใช่ไหมเนี่ย
แมว
ลองก่อนเดี๋ยว
โอ้ยโ
ใจเย็น
โอ้ my god
อ
เชื่อมือคนขับพี่เชื่อมือคนขับ
เคโอเค
ไปแล้วก็
โอเคโอเคโอเคตรงไปเลยยาว
เล่นเป็น Call of Duty เลยนะแบบว่าขับไปซ่อมไป
ทำไมทำไมเสียงฟ้าดูเหมือนปวดฟันวะฟ้า
เออมักหน้าอยู่พี่
ว่าอยู่
เดี๋ยวพี่เอาไปไงต่อเนี่ยเดี๋ยว
เหมือนไปถอนฟันมา
ตรงไปเลยตรงไปเลย
พี่มันเดี๋ยวมันไปได้เลยเหรอ
หมดหมดหมด
เออไปได้เลย เอาขวาเอาขวาเอาขวาเออหรือว่าเราต้องใช้ไม้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มา
ตรงยังดูล้อพี่ด้วยดูล้อซ้ายพี่เอาล้อซ้ายไปหลักตรงยังโอเคโบกโบกงั้นแป๊บไปได้นะโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
โอเคพี่เชื่อในการโบกของโกะ
เฮ้ย
ดูล้อหลังพี่ด้วยโกะล้อหลังพี่ข้ามไปยัง
จาก
ยัง
ยัง
โอ้โห
หักได้ไหม
หักได้เหรอวะ
เอ
เฮีย
เดี๋ยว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 พี่โค้ดอยู่นิ่งๆนะอยู่เฉยๆนะเอาตรงนี้ดีกว่า
อ
เออวะ
ล้อมันติดเอาตรงๆไปเลยนะ
เอาเบรกมือออกโอเคโอ้โหพลังแรงเยอะจริงเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคนดันคนดันใจเย็น
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวหน้าทิมแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว
ยังไม่ทันดันเลย อ๋อ
เดี๋ยวเบียร์หรือยามาวะเดี๋ยว
เลย
น้ำท่อม
อย่ามาให้ชัด
น้ำท่อม
ตรงไปตรงไป
เราถอแต่บึงรับลงภูเขาถอแต่บึง
ออกชิดซ้ายชิดซ้าย
ถอแต่บึงเจ้าลัสบักเก็ต
ยาวๆ แล้วไงต่อไม่รู้ละ
เดี๋ยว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 โค้ดหยุดรถเดี๋ยวนี้เลย
เหว
อุ้ย
จะไหลลงน้ำไหมเนี่ย
เหวเหวปกติหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอเห็นป่ะเนี่ยเหวปกตินี่ไงอู่อยู่ข้างหน้านี่
คือน้องต้องลงไปแล้ว หักซ้ายนะ
ได้เลยพี่ เหวส้มรถเรารีบไปต่อเลยมาเร็วอยู่ แมว
ใครก็ได้โยนผมลงน้ำที
เพื่ออะไรเนี่ย
ทำไมอะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
ว่าแต่ฟ้า ไม่มีเต่าเลยดิ
ตาย
พี่พามากับน้องผม
แล้วทำไงอ๋อไปชุบตรงนั้นดิ
ตายแล้ว
นี่ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โอเค
ไปเราทำรอบทำรอบเร็วช่าง
อาหารไม่พอเหรอบนรถไม่มีนะ
F1 ช่าง F1 เร็ว โอเคน้ำมันเครื่องไม่เป็นไรไปแล้วรีบออก ปึ๊บโอเคออกได้ดูหลังให้หน่อยนะครับ
อาณาเขตไฟไหม้ครับ
ดูหลังให้หน่อยนะครับ
ไม่พี่มันคือนรกต่างหาก
ข้างหลังมีอะไรชนเปล่าจะถอยแล้วเนี่ย
ต่อไปต้องขึ้นรถแล้วเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่กล้าเดิน
ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมทางมันแปลกๆวะพี่
คือสวงสวรรค์ยังไงล่ะ
เสียงอะไรอะ
เราถึงนรก
บิว
Welcome to Hell
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงเหรอ
เลยเลย ไม่ไม่ได้เปิด
เจาะเจาะ
เราคือสวงสวรรค์ยังไงล่ะ
เกียร์สามเลย
พี่ว่าข้างบนไม่ต้องตาย ข้างบนต้องตาย
โอ้ โห
เราถึงแดนนรกแล้วพี่โค้ด
เดี๋ยวพี่ navigator ดูทางให้ผมด้วย
เดี๋ยวใจเย็
เอ้ยเอ้ยซ้าย
น
ซ้าย
ซ้ายไปได้แหละ
โอเค
เออซ้าย
ระวังพี่
ไม่
เอ้
โค้ด
ยเอ้ย
เอาซ้ายอ๋อหักที่หลังบอกหักซ้ายสิพี่หักซ้ายถือบอกหักซ้ายโอ้ซ้ายนี่เหรอ
เอ้ย
ถอยต้องถอยหลังเปล่าข้างบนข้างบนต้องถอยหลังเปล่า
เออถอยถอยเออ
โอเค
หักซ้ายหักซ้าย้ไป
โอ บอกซ้ายผมก็นึกว่าซ้ายเนินข้างหน้าผมมองไม่เห็นพี่
เอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าจะ
โอ้ย
ต้อง ทางขวานิดนึง
เดี๋ยวจะทับคนโบกกันเนี่ยเอาจริง
เนี่ยออกขวา ขวาครับขวาครับ
อ๋อแน่ๆตรงไป
พี่ทางไหนต่อมืด ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหน่อย
ซ้าย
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 เดี๋ยวคนดูทางไปเช็คให้หน่อยสิ <laughs> เช็คทางก่อน ไหนถ้าทางโอเคเอ้ย
อ้า
<laughs> อะไรวะ
หล่นไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ตัวอะไรอะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวข้างบนตุบตับตุบตับ
พี่โค้ชต้องขับมาเลยทางเนี้ยมันหยุดไม่ได้
อะไรอ่ะ
เร็ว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 ขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมา
ถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถอยอะไรอะเดี๋ยว
หมีมันชนรถหมีมันชนรถ
เร็วจะต้องไปแล้วเร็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 วขึ้นมายังไปนะ โอ้
โก้
ไปเลยไปเลย
รถจะพัง
ขึ้นยัง
รถจะพังแล้ว
ไปเลยพี่ไปเลย
รถจะพังแล้ว ดับเพลิง
ไปเลย
เดี๋ยวพี่กินเบียร์ผักหมีก่อนมันไปไม่ได้ไฟมันไหม้ต้องดับเพลิง โอเคงั้นจะไปแล้วนะ โอเคก็รออยู่ฝั่งนู้น โอเคพี่ไปแล้ว
พี่โค้ช ขับขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งลงนะต้องมาทางนี้ก่อนหยุดค้างไว้ตรงนี้
โอเคได้
เอาเลยมือ
ล้อตรงใช่ไหม
โอ้ my god โอ้ my god
ล้อตรงใช่ไหมพี่ฟ้ารู้สึกแปลก
เดียวอ่ะ
ไม่ตรงเลยไม่มีความตรงเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่ตรงเลย
อ๋อไอ้นี่โก้ท้ายมันไอ้นี่อยู่ท้ายมันดันอยู่ ผลักไปมันก็ติดไม้ ต้องใช้ชะแลงงัดข้างบน
ไม่ต้องห่วงพี่โค้ช
โก้พี่รู้สึกว่ามันยากกว่าเดิมป่ะ
ล้อมันติดอ่ะติดตรงซอกอ่ะ
โก้ต้องดีดหน้าล้อติดล้อติดล้อติดต้องดีดตรงข้างหน้าดีดข้างหน้าดีดตรงที่ติดล้อมันติดอ่ะ
เราถอดล้อได้ไหม
อ๋อตก
เนี่ยมันติดแบบท่ายากเลยนะประเด็น
อ้า
คิด
เดี๋ยวให้กดรีแค่นั้นเอง
คิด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 
ไม่กดรีก็ได้
กดรีไหม กดรีเลย
โอเครี แคมปิ้ง โอเคส้มแล้วก็รีบไป ปึ๊บ โอเค รับทราบ
เขาก็ไม่เห็นหรอตัวเองหรอวะ เป็นเราเนี่ยแหละ
ผมจะเห็นล้อตัวเองได้ไงพี่
เออค่อยๆมา
เออ
หลงยัง
ซ้ายนิดนึง ซ้าย
เออ
ตรง
ล้อพี่อะตรงละ
ตรง ตรงเลยตรงเลย
พี่มันก็ได้แค่เกียร์หนึ่งอะพี่
เร่งมาเลยอ่ะ เออเร่งมาเลยก็ได้
โอเคเอานะไปนะ
เดี๋ยวเขาขึ้นรถด้วย
ข้างหน้านี่คือไปได้เลยเรื่อยๆใช่ไหมพี่เคลียร์ใช่ปะข้างหน้า
โกไปเราอะ
โอเคน่าจะเคลียร์แหละถ้าเดินมาขนาดนั้นมองไม่เห็นเลยพี่ฟ้ามองไม่เห็น
ตรงไปตรงไปหักซ้ายเออตรงไปก่อนตรงไปก่อน ก่อนเลี้ยวหัก หักซ้ายนิดนึงโอเคโอเคตรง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 แล้วเดี๋ยวหักซ้ายนะหักซ้ายออกซ้าย
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเคโอเคตรงไปตรงไป
What the fuck อะไรอ่ะ
เบรกก่อน
ไปทางแรกทางหลักอะ
ทางนู้นนะ โอเค
เออขึ้น
แล้วเราจะขึ้นยังไง
โอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายตายแล้ว ตายตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวลงมาช่วย
ที่หลุด
หักซ้ายมาหักซ้าย เดี๋ยวขึ้นรถ
พี่โค้ชขับรถไปเลย ขับไปถึงปั๊มเลยปั๊มอยู่ข้างหน้า
โอเครับทราบ
บางทุ่มเลย
อันนี้พี่แววขึ้นมาแล้วใช่ป่ะ
ไม่พี่อยู่หลังรถนะเดินตามไป
พี่แวววิ่งตามอยู่ น้องไม่เอาพี่แวว
ผมไม่มี navigator
ใจเย็นรอก่อน
รถจอดรอพี่แวว
แม่งไม่รอเลยนะไอ้นี่ คนเดียว
กดได้รัวๆหรือเปล่าได้สองคนไงพี่สองคนไง
อ่าได้ได้มันมาพร้อมกัน
อ่าอ่า
โอเครถส้มหมดแล้วนู่นนี่นั่นไปที่ต่อไป
ขึ้นรถได้ด้วย
โก้เอ็มที่ไหมพี่แววบอกเขาดูไม่ได้
อ่าข้างหน้าไม่มีอันตรายเท่านั้นอ้า
ตกมีคนตก
เดี๋ยวไปชุบน้องก่อน
ตายปะ
ไม่ตายดิยิงเหลือแล้ว
โอ้ ข้างหน้าสะพานมีร่องนะอย่าเพิ่งไป
แต่มันจะขึ้นไม่ได้ โอเคขึ้นได้ พี่กดชูผมได้ไหมผมจะรี
ว้าวทางพิสดารอีกแล้ว จริงมาเล่นเกมนี้เหมือนเล่นเกมสวนสนุกป่ะพี่
มา มาตรงมา
โอเคสองคนนั้นไปอยู่ข้างหน้าเลยครับดูทางให้หน่อยรู้สึกว่าจะยาวมากโอเคตรงไปนะพี่นะ
ตรงพี่บอกว่าตรง
จัดไป โอเคพี่ล้อตรงไหม
ค่อยๆมาค่อยๆมา
ล้อตรงยังเอ่ย
ขวานิดนึง ขวานิดนึง อ่ะฮะตรงมาตรงมาค่อยๆมา ซ้ายนิดนึงซ้ายอย่าเพิ่งถอยถอยถอยนิดนึงถอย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 
ก็
ถอยอีกถอยอีก
ซ้าย
ถอยอีก ถอยอีกนิดนึง อ่ะออกซ้ายนิดนึง
พอ
อ่ะฮะตรงมา
ลงมาเลย หักซ้ายนิดนึง
ซ้าย
ซ้ายนิดนึง
อ่ะฮะตรงมา
โอเคลงมาลงมาเลย โอ้
เออใจเย็นเอ้ยไอ้เหี้ย อ้า
ผมกลัวรถตกอ่ะเลยบอกทีแล้วพี่แบบแกไม่ได้ตายใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้ว่ะมันเหี่ยวมากเลยอ่ะ
พี่แววอยู่นั่นแหละพี่ พี่ฟ้า
ไปโก้เรารู้นะเราต้องทำอะไร
เกี่ยวหลัง
โอ้เชิดลงไม่ได้ต้องยืนดูอยู่ตรงนี้สินะ พี่ลองตกเหวสองคนน่ะอ๋อโอเคที่ข้างหน้าโอเคโอเค
โอเคกดให้มันเป็นสีเขียวผลักไปข้างหน้า
กดแล้ว
ถ้าหล่นลงไปถ้าบอกให้หยุดก็หยุดนะ
โอเค
หยุด โอเคค่อยๆปล่อย
โอเค
ค่อยๆปล่อย
คนมันวางแผนอยู่
พอ โอ้ยโอ้ย
ได้จริงเหรอถึงเหรอ
ได้แล้วบอกคนทหาร
ทาตานชัดๆโอเคกดปล่อยลงมาอีก
ถึงเหรอ
เห็นแล้วแบบได้เคีย
พี่แววจับมือผมพี่
อะไรวะน่ะ แล้วจับยังไง
โคตรปล่อยลงมาอีก
กดค้างโยนพี่เบลขึ้นไหม What the fuck
โอ้ยสูงโอ้
โอ้พระเจ้า
my god
อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
อะไรอะ พี่ระวังหล่นนะ
my god
โอเคเอาทุกคนมาเอาครับเชฟฟ้าทำเบอร์เกอร์รอเรียบร้อย
เฮ้ยเอา
แล้วจะเข้ารถยังไง
พี่ขอก่อนเลยไอ้เหี้ย
พี่ก็ต้องขับมาก่อน
ล้อตรงป่ะ
ซ้ายนิดนึง
หักซ้ายนิดนึง
ซ้าย ตรงมา
โอเคตรงมา
ตรงเลยตรงเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ตรงมา
หลบก่อนโดนชน
เออใช่ภาพจำนวนชัดเจน
ตรงมาเลย นั่นแหละ
เหี้ย
เวลาเออ
พี่ฟ้าอะไร ที่มันทางรถจริงเหรอเนี่ย
ไม่
ต้องลงเนินล่างป่ะ
เออรถวิบากลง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 
เอาล่ะพี่ผมทำเบอร์เกอร์บนรถ ไป อยู่ดีก็ตกรถเฉยเลย
แล้วก็ชิดขวาเข้าไว้
ใช่ไหม
ไหนทุกคนอยู่ครบไหมโก้อยู่ไหน
ขวาขวาไต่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 เนินขวา
อยู่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออทางนี้ตามที่มาเลยตรงมาเลย เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนขอดูทางก่อนมีอาหารไหมครับเชฟ
ผมกำลังทำเบอร์เกอร์ในห้องน้ำอยู่พี่
<laughs> โอเค
ไหนไอ้หนุ่ม โอ้ถูกสุขอนามัยมากสุดยอด
เอาทำเสร็จก็ล้างมือเลยไง
<laughs> ตอนเสร็จก็ล้างมือเลย
เอา
โอ้ย
โอเคงั้นไปแล้วนะ
อะไรวะ
ไหนดูซิ มันเบอร์เกอร์ไม่กี่อย่าง
มึงหากินก่อน
แค่นั้นแหละ
โอ้ยโอ้ยตก ผมมาทำอาหารคุณก็ผมตก อะไรวะเนี่ยต้องเดินตามอีกเหลือจะเชื่อ
ขวาขวา
คนขับรถแม่งไม่สนใจผู้โดยสารเลยอะ
แล้วเราต้องทำเวลาไงพี่
เอามาเลยพี่เดินตามรถอยู่นี่
ทางมันชิวๆ ไป
เฮ้ยพี่เอาผมด้วย
เกียร์สองเกียร์สอง
ช่วยอะไร ดูดิไม่ทำเฮมเลยอะแม่ง
ตามชีวิตจริงอ่ะพี่ฟ้าเวลาขับรถลงเนินนี่มันต้องแค่เกียร์ต่ำใช่ไหมพี่
คือจริงๆเรามาเดินป่าใช่ไหมเราไม่ได้มานั่งขึ้นรถใช่ไหม
แต่
เกียร์ต่ำขับรถลงเน
ไอ้เหี้ยนักวิ่ง runner แถว
ิน
runner ก่อน
ไหนพี่ฟ้ากดเปิดเพลงก่อนเลยพี่กดเปิดเพลงหน่อยพี่วิทยุข้างหน้า
ไป เดี๋ยวพี่เราได้ไป
ใช่ กดปุ่ม play พี่กดปุ่ม play
ได้เลยนะพี่
เออ
ง่ายกันเลย ไหนพี่เร่งเสียงหน่อยเร่งเสียงผมหน่อยเร่งให้หน่อยนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง ขอเพลงมันๆพี่ขอเพลงมันพี่มันเปลี่ยนเพลงได้นะพี่ลองกดเปลี่ยนเพลงดู
พอเลย
เออคือเขาไม่สนใจพวกเราเลยด้วยไม่เข้าใจเหมือนกัน
ผมกำลังเสพบรรยากาศอยู่พี่ ว้า
เดินจนกล้ามกาง โอ้นี่เราขึ้น จุดขนาดนี้เลย
คือแบบจะสูดไม่ได้อ่ะเพราะพี่ถือแฮมอยู่ไว้มากเลยอ่ะ
พี่ฟ้านี่หันมามองหน้าผมพี่
ดูดิ <laughs> ไกลอยู่ไป
รถจอดก่อนรถ รอด้วย
เอ้ยมองไม่เห็นอ้าวเดี๋ยวเบรกก่อนมองไม่เห็นมองไม่เห็น เดี๋ยวพี่ปิดเพลงพี่ปิดเพลงพี่ปิดเพลงก่อนพี่เดี๋ยวพี่ฟ้าไปไหนแล้วเดี๋ยวรถมันเปิดไฟหน้าไงนะเดี๋ยว ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า
โหมืด
มันโอ้โห
โห เฮ้ยขอทำอาหารให้จบๆก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งไปได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ <laughs> โอเคอย่างนี้ได้แล้ว พี่ฟ้า
โอ้เตามันดับไปแล้วว่ะ
เอ้ย
มืดจัง
ผีหลอก
เสียงมันก้องมากเลยพี่ร้องเพลงเร็วร้องเพลงร้องเพลง
ไปกินโล
เพลง
เขาบอกเสียงกล้องแล้วมันจะร้องเพลงว้าว
โอ้โห
เสียงใคร อะ
คืออะไรต้องขับรถอยู่ไหม
<laughs>
รถกันหมดยังอ่ะ
ยัง
ไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังคนยังไม่เคยโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
พี่ฟ้านั่งหลังคาพี่
เออจะขึ้นหลังคาแต่ว่าไม่เป็นไรวิ่งตามรถ
ปั๊มเราเจอแล้ว
เฮ้ย
ฮะปั๊มบ้าอะไรอยู่ในนี้
ว้าว เอ้ยจอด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 
โอเคครับ3 save เรียบร้อย
สร้างไว้วะ
โอ้พี่ทางข้างหน้ารู้สึกแปลกๆอะ
เหมือนลงนรกเลยอ่ะ <laughs> แสงสีมันเหมือนแบบ
บอกแล้วว่าเรากำลังอยู่ใน
พี่ข้างในอาจจะมีระเบิดหรือเปล่าเขาเขียนว่า no smoke ระวัง
ไปเอาแฟร์อย่างไหนอ่ะ
ต่อดอก no smoke พี่ โอเคมายืนหน้ารถหน้าแชร์แล้ว พี่ฟ้ายืนหน้ารถพี่ฟ้าไปไหนละ
ทำยังไงนะ
กด X ค้างพี่มันชูนิ้วโป้งได้นี่อย่างงี้ หน้าหนึ่งสองแปะ